หลวงพี่ขับรถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอยบาว วันนี้วันอาทิตย์ที่ 13 ตุลาคมพุทธศักราช 2567 อยู่ที่อำเภอปราสาท ข้างหน้าเป็นแยกอำเภอปราสาทเลี้ยวซ้ายไปก็จะไปกรุงเทพ เรากำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดสมุทรปราการ กำลังคิดอยู่ว่าจะนอนที่ไหนดี ระหว่างไปทาง เขาใหญ่กับวังน้ำเขียว ปกติจะเดินทางไปทางวังน้ำเขียวนะ แต่ว่า <coughs> อยากลองเปลี่ยนเส้นทางดู ตรงไปข้างหน้าก็จะเป็นอำเภอประโคนชัย อีกประมาณ 30 กิโล แดดร้อนมาก ก่อนอื่นน่าจะต้องแวะเติมน้ำมันก่อน เพราะว่าเหลือขีดเดียว ร้อนมาก ร้อนสุดๆ เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันก่อน กระพริบแล้ว เอาเต็มถังครับ95 175 บาท 14:57 น.ตอนนี้เราเดินทางมาถึง อำเภอประโคนชัย 15:37 น.เมื่อกี้นี้ เลี้ยวเข้าปั๊มเข้าห้องน้ำกับ กินก๋วยเตี๋ยว ต้มเลือดหมู ข้าวเปล่า ไม่ไหวหิวจัด โอเคเดินทางกันต่อ ตอนนี้ยังอยู่ในเขตของ อำเภอประโคนชัยเพราะเพิ่งออกมาได้ไม่นาน ข้างหน้าถัดไปก็จะเป็นอำเภอนางรอง เส้นนี้ก็ช่วงนี้ก็จะของฝากที่จะเห็นเยอะหน่อยก็จะเป็น มะขามแช่อิ่ม เราอยู่ที่นางรอง ออกจากนางรองมาของฝากส่วนมากโซนนี้ก็จะเป็น เสาวรส หนองกี่อีก14 กิโล หนองกี่แล้ว 16.55 ตอนนี้เราเพิ่งถึงแยกโชคชัย เส้นนี้ตั้งแต่แยกโชคชัยไปจนถึงแยกปักธงชัย จะเป็นถนนที่อยู่ระหว่างการ ก่อสร้างทั้งเส้นเลย หมายถึงปรับปรุง แต่ไม่แน่ใจว่าเลยปักธงชัยไปถึงสีคิ้ว เป็นเหมือนกันไหมเพราะว่าไม่ได้ไปเส้นนั้นนานแล้วแต่รู้แต่ว่าจาก แยกโชคชัยไปจนถึงแยกปัก กำลังสร้างใหม่ตลอดทางเลย เส้นทางก็เนี่ยประมาณเนี้ย ต้องระวังหลุมตลอด ไปต่อกัน แบต GoPro หมดนะครับเมื่อกี้ เลยจอดเปลี่ยนแบต เปลี่ยนแบตเสร็จลืมเสียบไมค์อีก ตอนนี้ใกล้จะทุ่ม หนึ่งแล้วนะเอ้ยใกล้จะ6 โมงเย็นแล้ว ไม่แน่ใจว่าจะไปไหมนะ สะพานข้ามแม่น้ำลำพะเพิง เหลืออีกประมาณ27 กิโล28 นาที เดี๋ยวไปถึงที่กลับรถก่อนค่อยคิดอีกทีตอนนี้เรายังอยู่บน เขาปักไปวังน้ำเขียว ดีอย่างหนึ่งวันนี้ไม่โดนฝน รถบรรทุกก็จะเยอะมาก เส้นนี้ เข้าวังน้ำเขียวแล้ว ลำพระเพลิงต้องไปกลับรถแล้วก็ไปทางนู้นนะถ้าดูจาก GPS อีก22กิโล ไหนๆก็ตั้งใจแล้ว แล้วก็ ไม่ได้หาที่พักไว้ด้วย ไป เลี้ยวซ้าย3060โอเค เราจะอยู่บนเส้นนี้อีกประมาณ13กิโลเมตร ทางมืดเด้อ ระวังเด้อ กลับดีกว่าไหม มาแล้ว3ดวง เดี๋ยวตั้งใจว่าพอขึ้นสะพานแล้วก็จะข้ามไปให้สุดฝั่งโน้นแล้วก็ หาที่พักฝั่งโน้น เสร็จแล้วตอนเช้าก็ค่อย ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาทางนี้ แล้วก็กลับ ตอนเช้าน่าจะสวยนะ ดูสิ เฮ้ย มืดมากดูดิ ใช่เหรอวะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูสักพักนึง ไม่ไหวก็กลับ ยังพอมีรถสวนมาอยู่ ทำไมกล้ามาวะเนี่ย พักก่อนดีกว่า แต่ติดต่อยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวเช้าค่อยว่ากัน ติดต่อห้องพักตรงไหนครับ ห้องพักครับ
อะไรครับ
ติดต่อห้องพักตรงไหนครับ
ฮะ
ห้องพักครับ
อ๋อมันเต็ม
เต็ม
ครับเพราะอันเนี้ยเขาจองไว้หมดแล้ว
อ๋อ
พี่คนเดียวเหรอ
คนเดียว
อ๋อไม่มีแล้วเต็มหมดแล้วครับเพราะว่าอันนี้ของสสของ
อ๋อครับ
นายกเขาครับ
ครับ ขอบคุณครับ
อ๋อแล้วพี่ต้องหาข้างนอกแล้วพี่มาคนเดียวเนี่ยนะ
มาคนเดียว ฉันมาทำอะไรที่นี่ โอ้โห ลานกลางเต็นท์ ไร่ นารา โอ้โหปิด ไม่น่าจะเหลือ น่าจะได้กลับ ไปให้สุดทางก่อน จำไว้นะถ้ามืดไม่ต้องไป โถสามา เห็นเป็นน้ำละอยู่ทั้งโน้น แต่มันมืด โอ้ทำอะไรวะเนี่ย อีก300 เมตรเลี้ยวขวา จะพาเราไปไหนอีก เอาให้สุดให้หายข้องใจ ค่อยกลับ บ้านริมน้ำ ลมไม้ชายน้ำ ไม่ไปละเดี๋ยว หาที่พักก่อนดีกว่า อุ้ย เอาเปิดไฟสูงอยู่นี่หว่า ไม่เจอใคร มันมืดซะเหลือเกิน มาได้ไงวะเนี่ย ใกล้ถึงแสงสว่างแล้ว ขวาปากช่อง ซ้ายวังน้ำเขียว ไปต่อกัน ถึง เอาเฮ้ย วังน้ำเขียว แค่ต้องการจะออกไปเส้น304ขวาไหนวะ ไม่ไปหรอก ในที่สุด เรากลับมาที่ถนนเส้น304 โอ้โห โรงแรมอ๋อโรงพยาบาลโถย ไปต่อกัน ชาวบ้านเขามีแต่ไปกันต่อ ในที่สุดก็ได้ห้องครับ หลังละ800แกลดให้เหลือ700เดี๋ยวนะเปิดไฟตรงไหน อ๋อ ก็สวยอยู่นะ โอเค นี่นะที่พักเมื่อคืน สวนนนท์รีสอร์ท ตอนนี้ 7:55 เพิ่งออกจากที่พัก ว่าจะลองไปอีกรอบนึงนะ สะพานข้ามแม่น้ำ ลำพระเพลิง เมื่อคืนตอน ขาออกมาน่าจะมาเส้นนี้แหละมันมืด มองไม่เห็น แล้วก็น่าจะไปโผล่ที่ถนน3060ตอนนี้เราเข้าสู่เส้น3060แล้ว นี่ น่าจะตรงนี้นะที่เราเลี้ยวเข้าเมื่อคืน ใช่ไหมไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน ใช่ใช่ใช่ หลวงพี่ขับรถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตนครับ ว้าว ว้าว ดูสิดูสิ นี่แหละผลที่เรามาพร้อมแสงสว่าง วัดป่าสุขศรีงาม เนี่ยครับจุดตรงนี้ เมื่อคืนมันบอกให้เราเลี้ยวขวาไป แต่จริงแล้วเราต้องตรงไป ถึงจะเข้าสะพาน เดี๋ยวนะ เมื่อคืนเราลงนี่ ลงไปบ้านสุขศรีงาม เนี่ยไปเส้นนี้เลย <laughs> ก็เลย พบกับความอ้างว้าง แต่เส้นนี้ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ บอกให้เลี้ยวขวาอยู่นั่นแหละน้องจีไม่เลี้ยว มุมสบายสไตล์ริมเขื่อน อ๋อ ฝั่งขวาเป็นวัด ตรงวัดก็น่าเข้าไปนะ ระยะของสะพานความยาว น่าจะประมาณ 200-300 เมตรนะ เดี๋ยว ขี่ไปข้างหน้าอีกประมาณหนึ่งแล้วก็กลับ เพราะว่าน้ำมันเหลืออยู่3 เม็ดแล้ว แค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวอาจจะลองแวบไปที่วัดดู สะพานข้ามคลองลำพระเพลิง ว้าว จอดถ่ายรูปตรงป้ายแป๊บ ไปกันต่อครับคงกลับเลย ลุย ทางเข้าวัดน่าจะตรงนี้นะที่เราไปเมื่อคืน แต่คงไม่ไปละ เมื่อคืนเราแวะไปตรงนี้แหละ ไปถามเขาว่ามีที่พัก ว่างไหมเขาบอกว่าถูกจองไว้แล้วโดยสสอะไรนี่แหละ นี่เส้นขากลับก็จะประมาณนี้เลย ขวามือตะกี้เนี่ยไปปากช่อง ฝั่งที่เราเลี้ยวไปอยู่ทางนี้ก็ วังน้ำเขียว จุดเดิมที่เราเลี้ยวมาเมื่อคืนนั่นเอง อ๋อข้างในทำเป็นพระพุทธรูปเงิน แสดงว่าทำเป็น อดีตพุทธเจ้า ทุกพระองค์ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างใน ตรงนี้จะเป็นจุดที่หลวงพ่อจะเข้ามา รับสังฆทานญาติโยม พี่เขาบอกว่ามีวังนาคินอีกเลยเดินเข้ามา วังนาคิน ตรงนี้เป็นแม่นางกวัก สายมูน่าจะชอบอยู่ ตรงนี้นะ วังนาคิน เข้ามาก็จะมี พระแม่ธรณีปีกมวยผม ตรงนี้ก็เป็น ลูกแก้วพญานาค ก็จะประมาณนี้นะ สมเด็จองค์ปฐมทรงเครื่องจักรพรรดิหลวงพ่อสมปรารถนา แล้วก็มีป้ายห้ามนอน ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็มี รูปหล่อหลวงพ่อปาน แล้วก็ หลวงพ่อ เจ้าวาดวัดท่าซุงจังหวัดอุทัย วิหารหลวงพ่อยอดธง อุ้ยใส่รองเท้าขึ้นมาเฉยเลย ทางหลวง 304 ตรงไป ออกเส้น 304 แล้ว เดี๋ยว หาที่กลับรถ